ยอมยินดีที่จะสละความสัมพันธ์ระยะสั้นๆเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์ยาวๆหรือนิรันดรนั้นท่านเป็นคนมีปัญญา พี่น้องที่รักยิ่งครับดังนั้นเองเรา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านเลือกได้ ท่านเลือกที่จะขมขื่นหรือเลือกที่จะสดชื่น เลือกที่จะบาดเจ็บหรือเลือกที่จะให้อภัย เลือกที่จะรัก หรือเลือกที่จะหันหลังให้ บางครั้งไอ้อารมณ์ความรู้สึกของคนเนี่ยมันทำให้คนผิดพลาดไปมากแล้ว พี่น้อง ผมหนุนใจท่านว่าจงกลับมาสู่ความสัมพันธ์ใหม่โดยมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางดังนั้นเปาโลได้ยื่นสิ่งนี้ให้กับ โอเนซิมัสและก็ฟิเลโมนครับโดยเขียนจดหมายไปถึงฟิเลโมนว่าฟิเลโมน ท่านอาจจะสูญเสียโอเนซิมัสเพราะเนื่องจากเขาเคยทำผิดนะ แต่ว่าท่านจะได้เขากลับคืนแบบนิรันดรเพราะพระคริสต์จะคืนความสัมพันธ์ใหม่ให้กับท่าน พี่น้องที่รัก ด้วยเหตุนี้คริสตจักร จึงจะต้องสำแดงสิ่งนี้ให้กับโลกได้รู้ว่า ที่นี่แหละคือแหล่งแห่งการให้อภัยแท้ ที่นี่แหละจะเป็นแหล่งแห่งการคืนความสัมพันธ์ใหม่ให้แก่เขาทั้งหลาย ผมสงสารคนในโลกเพราะว่ารู้ว่านานวันเข้าเขาจะผิดหวังกับความสัมพันธ์มากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องรู้ไหมเดี๋ยวนี้นะครับคนเรียนจิตวิทยาเนี่ย รุ่งเรืองมากเลยนะ เพราะอะไรครับเพราะผู้คนบาดเจ็บข้างในเยอะ มีแรงกดดันมีความคาดหวัง นะครับบางบางครั้งสิ่งนี้มันกดดันและทำให้ชีวิตของเราล้มลง เราอยากจะเล่าให้ใครสักคนฟัง สุดท้ายหมอโรคจิตหรือว่าหมอจิตวิทยาหรือว่าพวกจิตแพทย์เนี่ยครับร่ำรวยเพราะว่าเขาจะฟัง แต่พี่น้องที่รักเขาก็ช่วยได้นะแล้วผมก็แนะนำว่าท่านสามารถที่จะไปได้ครับเพราะดีดีต่อจิตใจในบางครั้งแต่จะดีกว่านั้นมากแค่ไหนถ้าเรารู้จักความจริงว่าความสัมพันธ์แท้จริงในพระเจ้านั้นไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ แล้วถ้าท่านรู้จักพระเจ้าอย่างจริงแท้ต่อให้ท่านล้มมากี่ครั้งพระเจ้าจะให้ท่านลุกขึ้นยืนใหม่
เอเมน
ต่อให้ท่านจะผิดพลาดนะครับกลายเป็นคนที่ทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเพราะโลหิตพระเยซูนั้นไม่เคยมีราคาต่ำลงกว่านั้นมันยังแพงเสมอเพื่อจะซื้อทุกสิ่งและบอกว่าพระองค์ให้ชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่กับพระองค์เถิดดังนั้นสิ่งที่เปาโลเขียนไปเนี่ย อาจจะดูเหมือนว่าผู้คนในโลกไม่คุ้นเคย พี่น้องจริงไหมบางคนถ้าทำกับเราอย่างเจ็บแสนเราต้องเป็นไงครับเราต้องคืนกลับแบบทองแสนแสบเลยต้องเอาให้หนักอ่ะเพื่อให้มันรู้สึกว่าสาสมกับใจแต่นี่ให้อภัยฟังแล้วมันแปลกประหลาดมากแต่อยากหนุนใจท่านจริงๆนะครับ ว่านั่นคือหลักของพระคัมภีร์พระเจ้าพูดกับโอเนซิมัสกับฟิเลโมนว่าถ้าจะเป็นพี่น้องกัน ให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางและท่านจะรู้ว่าท่านจะได้ความสัมพันธ์นั้นอย่างยั่งยืนถาวรพี่น้องมีใครตั้งใจอยากจะผูกพันกับคนข้างๆแบบนิรันดร์บอกว่าเอเมน ฮาเลลูยาแล้วเราไม่อยากจะอยู่กันแบบชั่วครั้งชั่วคราว วันไหนทะเลาะกันพอดีนั่งฟังเทศน์คนข้างๆง่วงเอาหัวมาซบ บอกว่าต่อไปเนี่ยอย่าเจอกันอีกเลย บางทีบางคนทำให้เราเสียใจบางครั้งบางเหตุการณ์ พี่น้องที่รักวันหนึ่งอาจจะเป็นคนข้างๆท่าน วันหนึ่งก็อาจจะเป็นคนยืนอยู่บนธรรมาสน์นี้ก็ได้ และผมมักจะบอกเสมอว่าอย่าคิดว่าคริสตจักรสมบูรณ์แบบ และอย่าคิดว่าคนเทศนาให้ท่านฟังในวันนี้สมบูรณ์กว่าท่าน บางครั้งสิ่งที่ผมเลวร้ายที่ท่านเห็นนั้นจริงตัวจริงผมน่ะเลวร้ายกว่านั้นเยอะนะขอแสดงความยินดีด้วย แต่อยากจะบอกว่าแต่ผมอยากได้รับพระคุณพระเจ้าและผมอยากจะได้รับความรักแท้จากท่าน พี่น้องคริสตจักรจึงเป็นที่ที่น่าอยู่ที่สุด เพราะว่าอยากจะมีคนที่ผูกพันกับท่านไม่ใช่ชั่วครั้งชั่วคราว พอวันไหนไม่ถูกใจท่านทิ้งท่านไปท่านจะรู้สึกอย่างไร พอวันไหนก็ตามที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทิ้งพี่น้องพระเจ้า พระเยซูถูกทิ้งแต่พระองค์กลับมาคืนดีกับพวกเขาแล้วคืนความสัมพันธ์ใหม่ให้กับเขาจริงๆแล้วคนพวกนั้นจับพระองค์ตรึงที่กางเขนแต่พระเยซูกลับเรียกเขากลับมาหาพระองค์ พระองค์เป็นตัวอย่างของความผูกพันที่นิรันดรดังนั้นพี่น้องที่รักถ้าพระเยซูทำกับเราอย่างไรผมหนุนน้ำใจท่านนะครับ อย่าเป็นเพียงแค่คริสเตียนแต่แต่ชื่อแต่ว่าใจของเรานั้นกลับเป็นไม่ต่างกับคนในโลกแล้วเราก็ขมขื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้สะสมมันมากๆหน้าเราก็ชักเริ่มขมแล้วนะเดี๋ยวนี้ยิ้มไม่ค่อยออกแล้วแล้วก็เจอคนก็รู้สึกว่าเราไม่มีความสดชื่นจากข้างในพี่น้องการให้อภัยความสดใหม่ในพระเจ้ามันเกิดจากความผูกพันในพระคริสต์และมันต้องเกิดขึ้นในคริสตจักรเอเมนไหมพี่น้องที่รักยิ่งครับ เอเมนดังนั้นประการที่หนึ่งก็คือพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ผูกพันนิรันดร์กับเราสองครับ เป็นความผูกพันด้วยความรักด้วย ข้อสิบหกกอไก่บอกว่าเขาไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไปแต่ดียิ่งกว่าทาสคือเป็นพี่น้องที่รักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับข้าพเจ้า เปาโลบอกว่าต่อไปนี้ความเป็นทาสหมายถึงอะไรครับเมื่อก่อนนี้นายกับทาสเนี่ยต่างกันมากนะสมมุติถ้าผมเนี่ยเป็นเป็นฟิเลโมนเป็นเจ้านายเนี่ยโอ้โหคนเป็นทาสไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ใกล้เลยนะครับจะมานั่งฟังเทศแบบนี้ไม่ได้ จะต้องมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงไม่มีสิทธิในตัวเองเลยแต่ทันทีที่ความพระเจ้าได้ทรงโปรดไถ่พวกเราแล้วเปาโลได้เขียนจดหมายฉบับนี้เนี่ยถือว่าเป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้กับคนในยุคสมัยนั้นเพราะในวันนั้นยังไม่มีการเลิกทาสการเป็นทาสยังถูกยอมรับอยู่แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ เอเมน แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ความผูกพันใหม่นั้นมันถูกก่อด้วยความรักและเป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไขคำคำนี้ที่เปาโลพูดว่าคือเป็นพี่น้องที่รักใช้คำว่าเป็นพี่น้องที่รักนั้นคือความหมายคือเป็นพี่น้องที่รักแบบไม่มีเงื่อนไขแบบที่พระเจ้าทรงรักเราฉะนั้นความรักในพระคริสต์ไม่เพียงผูกพันนิรันดร์แต่ยังผูกพันด้วยความรักที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วมันเติบโตขึ้นด้วยพี่น้องถ้าท่านมาหาพระเจ้าความรักท่านจะโตขึ้น จากคนที่พยายามมองคนอื่นแบบเหมือนกับว่าเป็นทาสมาตลอดเหมือนอย่างฟิเลโมนที่มองโอเนซิมัสเป็นทาสที่เลวร้ายแต่ตอนนี้นั้นถูกยกระดับแล้วฟิเลโมนมาเชื่อพระเจ้าพระเยซูเป็นศูนย์กลางต่อไปนี้ฟิเลโมนจะต้องเปลี่ยนแล้วครับเขาจะต้องยกระดับความรักให้มากขึ้น พี่น้องผมอยากจะบอกท่านว่าก่อนที่ว่ารู้จักพระเจ้าเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าแม่เราก็ดูดีพอสมควรนะ แต่พอมารู้จักพระเจ้าทำให้ผมรู้ว่าพระเจ้ารักคนบาปอย่างเช่นเรา เราเองนั้นเป็นคนที่ไม่คู่ควรแต่พระเจ้าทรงรักเรา ผมอยากหนุนน้ำใจท่านว่าความรักในพระเจ้าจะต้องโตขึ้นในเราทุกคนครับ สังเกตง่ายๆวิธีการก็คือว่าท่านให้อภัยคนง่ายขึ้นไหม พี่น้องที่รักครบรอบสองปีแล้ว แปลว่าโตขึ้นสองปีแล้วใช่ไหม ถ้าวันหนึ่งพี่น้องนั่งนานพอนะ นั่งให้นานๆนะครับ เดี๋ยวครบรอบห้าสิบปีเรามาเจอกัน ผมหวังว่าคนที่นั่งข้างหน้าก็ยังคงจะสามารถนั่งอยู่ได้อยู่อย่างสบายๆไม่ต้องวีลแชร์ครับ แต่ในวันนั้นพี่น้องที่รักมากยิ่งกว่าสุขภาพที่แข็งแรงคือความรักข้างในโตขึ้น ยิ่งอายุมากขึ้นก็หวังว่าจะสะสมความรักของพระเจ้าให้โตขึ้นเรื่อยๆ แต่บางครั้งคนในโลกไม่เป็นอย่างนั้น ยิ่งอายุมากขึ้น เวลาผ่านพ้นไปกับสะสมความขมขื่นมากขึ้นเรื่อยๆ บาดเจ็บง่ายขึ้น เกลียดชังคนง่าย บน ไม่ขอบคุณ อะไรอีกครับ สิ่งเหล่านี้บางทีมันเกิดกับเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ขอพระเจ้าเมตตาที่ความผูกพันในพระเยซูคริสต์นั้นต้องโตขึ้น แล้วเรียนรู้ที่จะเติบโตขึ้น ในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่สิบสี่ถึงสิบหกบอกว่า เราทั้งหลายรู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ก็เพราะเรารักพี่น้อง ผู้ใดที่ไม่รักผู้นั้นก็ยังอยู่ในความตาย ผู้ใดที่เกลียดชังพี่น้องของตนนั้นก็เป็นผู้ฆ่าคน และท่านทั้งหลายก็รู้แล้วว่าผู้ฆ่าคนนั้นไม่มีชีวิตนิรันดร์ดำรงอยู่ในเขาเลย ดังนี้แหละเราจึงรู้จักความรัก โดยที่พระองค์ได้ทรงยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายก็ควรจะสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้อง โอ้ พี่น้องวันหนึ่ง เราจะสามารถให้อภัยคนได้ง่ายมาก วันหนึ่งเราจะสามารถรักคนที่แม้เขาไม่น่ารัก และวันหนึ่งเราจะสามารถรักคนที่แม้เขาเป็นศัตรูกับเรา ผมเชื่อว่าความรักของเราจะโตขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องช่วยหนุนใจคนข้างๆหน่อยได้ไหมครับว่ารักโตขึ้นเรื่อยๆ เอเมน ฮาเลลูยา ฉะนั้นต้องฝึกฝนครับให้เรามีความรักที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเวลาที่พี่น้องเห็นความอ่อนแอของคนอื่น นั่นแหละคือเวลาที่เราจะเติมเต็มเขา ไม่ใช่คือเวลาที่เราไปนินทา ไม่ใช่คือเวลาที่เราไปว่าเขา นะครับ แต่คือเวลาที่เราจะยิ่งต้องรักเขาให้มากขึ้น และผมบอกให้ว่าที่ไหนก็ตามนะครับ ที่คนพบความรักนะ ที่นั่นจะสร้างชีวิตใหม่ให้แก่เขา จริงๆ เพราะว่า เพราะความรักเนี่ยทำให้คนงดงามขึ้น มีคนบอกเราบ่อยครั้งครับว่าที่ที่เขางดงาม เราจึงรักเขาไม่ใช่ แต่เพราะเรารักเขาเขาจึงงดงามขึ้นเรื่อยๆ เพราะความรักทำให้ใครบางคนงดงามขึ้นเรื่อยๆ คริสตจักรจึงต้องฝึกฝนเพื่อเราจะรักคน และพี่น้องยิ่งเรารักเขามากแค่ไหนก็ตาม การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ไม่ใช่คือการส่งไปเรียนแพงๆ แต่คือการลงทุนที่จะรักเขาให้มากๆ และนั่นคือการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะพระเยซูลงทุนชีวิตกับคนเหล่านี้แหละครับ จริงๆเปาโลมาจากคนที่เป็นศัตรูของพระองค์ แต่พระเยซูลงทุนชีวิตกับเปาโลจนทำให้เขากลายเป็นอัครทูตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกนี้พระเยซูไม่ได้ลงทุนการศึกษาแต่พระองค์ลงทุนกับความรักรักเปาโลจนเปลี่ยนแปลงชีวิตของเปาโลจนวันนี้เขาสามารถตั้งคริสตจักรทั่วโลกพี่น้องรวมทั้งคริสตจักรฮิมกระบี่ด้วยเราคือลูกหลานของเมล็ดพันธุ์อัครทูตผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ไม่เพียงเท่านั้นสิ่งที่เปาโลพูดต่อครับประการที่สามคือ ผูกพันกันในฐานะที่เท่าเทียมกัน พี่น้องข้อสิบหกขอไข่บอกว่าและสำหรับท่านเขาเป็นมากยิ่งกว่านั้นอีกทั้งในฐานะที่เขาเป็นอยู่ในสังคมและในฐานะที่เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เปาโลกำลังยกภาพในความสัมพันธ์ใหม่ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกันนะครับความหมายของการเท่าเทียมกันคือหมายว่าเสมอภาคโดยที่เขาจะเป็นพี่น้องกันพี่น้องในวันนี้อาจจะมีนายจ้างลูกจ้าง อาจจะมีพี่มีน้องอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่แต่วันหนึ่งเราจะเป็นพี่น้องกันในพระเยซูคริสต์ บนสวรรค์ไม่มีคำว่าพ่อแม่ไม่มีคำว่าสามีภรรยาแล้ว นาย กับลูกน้อง แต่จะมีความเป็นพี่น้องในองค์พระเยซูคริสต์ความสัมพันธ์ในพระคริสต์เป็นความสัมพันธ์ที่ไร้ชนชั้น พี่น้องที่รักยิ่งครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เก้าอี้ทุกตัวที่นี่นั้นเสมอภาคกันหมด บางคนที่นั่งสีแดงสีเขียวนี่ไม่ไม่ไม่มีไม่ไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมไม่ใช่ว่ารักพระเจ้ามากนั่งอยู่ข้างหน้า ถ้าไม่ค่อยรักไปนั่งหน้าห้องน้ำยังไม่ใช่ไหมแต่ทุกตัวคือสำคัญหมดและอยากจะบอกกับท่านว่า ขอบคุณพระเจ้าวันหนึ่งนะผมไปที่คริสตจักรของเราครอบครัวฮิมที่เกาะสมุยแล้ววันนั้นน่ารักมากเลยครับ คนที่นำนมัสการเออไม่ใช่นำอ่ะเขาเรียกอะไรเล่นดนตรีบนบนบนเวทีเนี่ยเขาเป็นชาวรัสเซียแต่คนที่คุมมิกเซอร์ข้างหลังเนี่ยเป็นชาวยูเครน แต่ว่าผูกพันกันในพระเยซูฮาเลลูยา โอ้เอเมนแล้วผมก็หวังว่าพี่น้องที่รักยิ่งครับ ไม่ว่าใครเคยทำผิดกับเอาเขาถามจริงๆอ่ะมีใครบ้างครับที่มีใครบางคนในเนี้ยเคยทำผิดกับเรายกมือขึ้น เอาใหม่อันนั้นยาก มีมีใครบางคนที่อยู่ในเนี้ยเคยทำผิดกับใครบางคนในนี้ด้วยยกมือขึ้นเราเคยไปทำผิดกับเขา เอาตกลงพี่น้องคบกันอยู่หรือเปล่า ไม่เคยทำผิดกันเลยเหรอ มันต้องเคยอะสักครั้งหนึ่งมีไหมครับที่เราเคยทำผิดพลาดกับใครบางคนยกมือขึ้นครับ โอ้ และแม้ทุกวันนี้ก็ยังอาจจะเกิดขึ้นอยู่แต่ผมอยากหนุนน้ำใจท่านนะครับว่าไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตาม ขอพระเจ้าเมตตาเถอะเขาจะยังคงเป็นพี่น้องเราต่อไป อย่าอย่าอย่าลดบทบาทนะ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวดาราเขาบอกว่าเขาลดสถานะลง แต่พี่น้องที่รักในคริสตจักรเนี่ยไม่มีนะ ฉะนั้นอย่าไปให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะครับพอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากจะลดสถานะกับเธอ จากพี่น้องในพระคริสต์ขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหมนะเมื่อก่อนเป็นลูกแกะเดี๋ยวนี้ขอให้เขาเป็นลูกแพะก็พอแล้ว เราเมื่อก่อนเราเป็นผู้เลี้ยงตอนนี้ใจร้ายขึ้นนิดหน่อยนะครับก็อยากจะเป็นแบบคล้ายๆกับผู้ล่าบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะไม่เอาแล้วผู้เลี้ยงขอเป็นผู้ล่าแล้วกันแล้วลูกแกะก็ไม่เอาละเธอเป็นแพะพี่น้องบางทีเราไปตัดสินคนบ้างบางทีสิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นในคริสตจักรไม่ควรมีใครถูกลดสถานะทั้งสิ้น เพราะดาวิดก็เคยทำสิ่งที่เลวร้ายสุดๆแต่พระเจ้าก็ ฟื้นรื้อฟื้นเขาพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการรื้อฟื้นและให้เขากลับมาเป็นสหายของพระองค์พระองค์ยังเรียกดาวิดว่าสหายนี่มันฆาตกรโรคจิตชัดๆแต่พระเจ้ากลับเรียกเขาว่าเขาคือสหายของพระเจ้า พี่น้องที่รักท่านข้าพเจ้าเราเป็นสหายของพระองค์ เราไม่คู่ควรหรอกครับไม่คู่ควรเลยแม้แต่นิดเดียวแต่พระเจ้ากลับถือว่า เราเป็นสหายของพระองค์พี่น้องทุกครั้งที่ท่านคิดคำนี้นะโอ้เราควรจะนอนร้องไห้โอ้พระเจ้า ไม่ควรเป็นข้าพเจ้าเลยแต่พระองค์ยังทรงคืนสมรรถภาพนี้ที่ยิ่งใหญ่มากและพระองค์ยังให้ข้าพเจ้าสนิทกับพระองค์อยู่พระองค์ยังโอบกอดข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้าไม่น่ากอดเลยแม้แต่นิดเดียวแต่พระองค์ยังโอบกอดพระองค์ไม่เคยลดสถานะเลย เปลี่ยนจากลูกพระเจ้าเป็นเหลนพระองค์ก็แล้วกัน บางทีขอไม่ไม่ไม่อยากไม่อยากจะอยู่ในสายเลือดนี้นะนะ พี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ยังให้เราเป็นพงศ์พันธุ์ที่จะได้รับมรดกของพระองค์พระองค์ไม่เคยเขี่ยเราออกจากการเป็นมรดกของพระองค์เลยท่านจะยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกแห่งแผ่นดินของพระเจ้าอยู่แม้ว่าบางทีเราก็พลาดไม่รู้กี่ครั้งแต่พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปนะครับหวังว่าเราจะ ถูกสร้างชีวิตให้ดีขึ้นเหมือนเปาโลเห็นไหมครับพี่น้องเมื่อคนได้รับความรักก็จะคอยให้ความรักคนอื่น เมื่อคนได้ได้รับการให้อภัยก็จะรู้จักให้อภัยคนอื่นผมไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าพวกเขามีประสบการณ์ตรง และแน่นอนคริสตจักรจะเป็นพื้นที่นั้นจะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาจะเป็นที่ที่เขาบอกว่าเขาจะผูกพันนิรันดร์ที่นี่ พี่น้องความจริง ผมอาจจะสามารถประสบความสำเร็จในโลกก็ได้ แต่ผมอยากจะบอกว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ใช่ที่ที่ทำให้เรารวยที่สุด ไม่ใช่ที่ที่คนตบมือกับเรามากที่สุดแต่คือที่ที่เราจะสามารถบอกได้ว่าคือบ้านเราจริงๆมันปลอดภัยเราสามารถ เราสามารถแสดงความอ่อนแอที่สุดของเราให้กับใครบางคนที่นี่ และบุคคลผู้นั้นคือพระเจ้า มันเป็นที่ที่ปลอดภัย พี่น้องทุกครั้งเวลาที่เราเผชิญปัญหาบางทีผมยังมุดเข้าไปใต้โต๊ะตัวเองเลยนะโต๊ะทำงานผมนะ เพื่อ ไม่ใช่ว่าพระเจ้าไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ความจริงพระองค์อยู่ทุกที่แต่ผมต่างหากที่รู้สึกว่าผมอยากจะโฟกัส ผมไม่อยากเห็นอะไรก็จะมุดเข้าไปแล้วก็นั่งอธิษฐาน ทุกครั้งที่อธิษฐานผมได้เห็นภาพพระเจ้าที่ใหญ่มากกำลังเชื่อมต่อกับมนุษย์ที่เล็กมาก นะและเป็นการเชื่อมต่อที่มหัศจรรย์มาก เป็นการเชื่อมต่อที่เหมือนส่งผ่าน แล้วก็โอบกอดแล้วก็เติมเต็มและทำให้เรารู้ว่าแม้เราตัวเล็กแค่ไหนก็ตามแต่